อาจจะมีการเดินทางนะครับ เพื่อทำให้การงานของคุณไหลลื่นมากขึ้นนะครับที่ถูกใจคุณคนที่มาทำให้คุณหวั่นไหวนะครับ สวัสดีครับ ผมตุลนะครับ ช่อง Tarot with Tul นะครับผมอ่า วันนี้นะครับผมก็จะมาทำนายดวงชะตาราศีนะครับ ประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับผม สำหรับวันนี้ก็จะเป็นการทำนายให้กับชาวราศีกันย์นะครับ ได้แก่ผู้ที่เกิดในวันที่ สิบเจ็ด กันยายนถึง สิบหก ตุลาคมนะครับ สวัสดีชาวราศีกันย์ทุกท่านด้วยนะครับผมอ่ะเป็นยังไงกันบ้างครับ ช่วงนี้เนี่ยฝนตกกันแทบทุกวันเลยนะครับ ยังไงก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับผม เอาแต่ก่อนที่จะทำนายกันนะครับ เดี๋ยวหมอตุลนะครับ ขอบอกแนวทางนะครับ ของการทำนายดวงของหมอตุลไว้ก่อนนะครับผม การทำนายดวงของหมอตุลนะครับ จะเป็นการทำนายผ่านไพ่ยิปซีนะครับผมหรือไพ่ทาโร่นะครับผม โดยจะเป็นการตั้งจิตนะครับ ยืมพลังจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือพลังของจักรวาลนะครับผมลงมาสู่ตัวหมอตุลแล้วก็อ่านการอ่านไพ่นะครับผมผ่านการอ่านไพ่นะครับ ดังนั้นแล้วนะครับหากมีพลังงานด้านบวกนะครับ หรือพลังงานสว่างนะครับผมด้านสว่างนะเข้ามานะครับผมเราก็สามารถที่จะเปิดจิตนะครับ รับเอาพลังงานไปได้เลยนะครับ แต่ถ้าหากว่าเป็นพลังงานด้านมืด หรือพลังงานด้านลบนะครับ ส่งมานะครับ เราก็สามารถที่จะระมัดระวังได้นะครับผมโดยนะครับถ้าใครที่ฝึกจิตมาแข็งแกร่งพอ พอมีพลังงานด้านลบนะครับ เราก็สามารถเปลี่ยนเป็นพลังงานด้านสว่างหรือว่าด้านที่ดีได้นั่นเองนะครับ โดยหมอตุลนะครับผมก็จะให้คำแนะนำนะครับผมด้วยความรู้ทางวิทยาศาสตร์นะครับ และก็ประสบการณ์ที่หมอตุลเอมีเอ หมอตุลมีนะครับผม แล้วก็จะใช้หลักของพระพุทธศาสนา หรือหลักทางสายกลางเป็นการช่วยแนะนำไปด้วยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ จะได้ไม่เป็นการเสียเวลานะครับสำหรับชาวราศีกันย์ หมอตุลได้แบ่งการทำนายออกเป็นสี่ช่วงนะครับ ช่วงการงาน การเงิน ความรักคนมีคู่ และก็ความรักคนโสดนะครับ ใครอยากกดเข้าไปดูในช่วงไหนก็สามารถกดเข้าไปได้เลยในช่องคอมเมนต์นะครับผมจะมี timestamp ที่หมอตุลทำไว้ให้นะครับ เอาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ จะได้ไม่เป็นการเสียเวลานะครับสำหรับชาวราศีกันย์ เอาดวงการงานก่อนเลยนะครับอ่ะขอดวงการงาน ของชาว ราศีกันย์ด้วยนะครับ ขอดวงการงานนะครับ ของชาวราศีกันย์ด้วยนะครับ ขอดวงการงานนะครับ ของชาว สำหรับดวงการงานนะครับเข้าสู่ในช่วงต้นเดือนเลยนะต้นเดือนของกรกฎาคมนะครับโอ้ระวัดระวังไว้นิดนึงนะครับมีพลังงานด้านไม่ค่อยจะดีเลยนะครับพลังงานของ Devil เข้ามาสู่คุณนะครับพลังงานของ Devil นี่คิดไปเลยนะครับผมว่าเป็นพลังงานที่เป็นขั้วตรงข้ามกับศีลห้านะครับผมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอารมณ์ที่รุนแรงนะครับผมเรื่องของการคิดไม่ซื่อนะครับการคดโกงการหวังผลประโยชน์นะครับเรื่องของการหมกมุ่นกามอารมณ์อันนี้อาจจะไม่เกี่ยวกับเรื่องการงานเท่าไหร่แต่ก็อาจจะทำให้คุณเนี่ยออกนอกลู่นอกทางแล้วก็ไม่โฟกัสกับงานก็เป็นไปได้นะครับหรือว่าเรื่องของการมุสาวาทาหรือเรื่องของการโกหกนะครับแล้วก็เรื่องของการที่ไปเสพติดกับสิ่งมึนเมาไม่ดีสักอย่างแน่นอนนะครับผมเข้ามาสู่ชาวราศี กันนะครับผมในช่วงต้นเดือนกรกฎาคมเลยนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับมีพลังงานของการตัดสินใจอย่างเด็ดขาดซะด้วยนะครับผมอยู่ในช่วงต้นเดือนเลยนะสำหรับชาวราศีกันนะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับผมถ้าหากว่าเจอเหตุการณ์อย่างนี้นะครับบางทีนะครับการจัดการของคุณเนี่ยอาจจะอาจดีนะไม่ใช่ไม่ดีนะครับถ้าหากว่าเจอเรื่องที่มันแย่ๆหรือว่าไม่ว่าจากใครก็ตามนะครับมาทำเรื่องไม่ดีใส่คุณหรือกระทั่งตัวคุณเองก็ตามนะครับที่ไปเดินทางผิดนะครับคุณจะต้องมีการตัดสินใจในการลดละเลิกนะครับผมให้ได้นะครับโหมีพลังมาคู่กันถือว่าดีเลยนะครับมีพลังงานแห่งการตัดสินใจเด็ดขาดที่จะละจากสิ่งนี้นะครับไม่ว่าคุณจะทำงานประจำหรือทำธุรกิจส่วนตัวก็ตามนะครับถ้าคุณทำธุรกิจส่วนตัวเนี่ยอาจจะเจอลูกน้องลูกน้องเพื่อนร่วมงานหรือแม้กระทั่งลูกคงลูกค้ามาทำไม่ดีคิดไม่ซื่อกับคุณก็เป็นไปได้นะครับเพราะฉะนั้นคุณจะมีพลังแห่งแห่งพระเดชนะครับแห่งอำนาจในการตัดสินใจนะครับอ่ะสำหรับเรื่องของพระเดชนะครับอ่ะไหนๆก็มาพอดีนะครับเรื่องของพระเดชและพระคุณนะครับผมจริงๆแล้วนะครับผมมันก็คือพลังของการตัดสินใจแล้วก็พลังของการเขาเรียกว่าพลังแห่งการตัดสินใจเนี่ยมันจะเป็นพลังของอำนาจนะครับก็คือความเด็ดขาดการใช้กำลังบังคับการที่ตัดสินใจนะครับผมโชะเดียวเลยนะครับมีอะไรไม่ดีชั่วไปเลยนะครับกับอีกคำหนึ่งก็คืออิทธิพลนะครับอิทธิพลเนี่ยก็คือพลังแห่งการโน้มน้าวนะครับพลังแห่งความอ่อนโยนนะครับหรือแต่อย่างหนึ่งก็คือพลังของอำนาจเนี่ยเป็นพลังงานของฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนขออนุญาตให้ความรู้ทางวิทยาศาสตร์นิดนึงแล้วกันนะครับผมฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนพลังแห่งผู้นำพลังแห่งเพศชายนะครับมันก็จะทำให้เราเนี่ยมีความเด็ดขาดนะครับตัวเนี้ยมันก็มีได้ทั้งผู้ชายผู้หญิงนะครับแต่จะมีในผู้ชายเยอะหน่อยนะครับผมแต่พลังของอิทธิพลเนี่ยจะเป็นพลังงานของเพศแม่นะครับเพศแม่จะเป็นทางของการปกป้องการประนีประนอมนะครับการโน้มน้าวจิตใจนะครับเพราะฉะนั้นนะครับถ้าหากว่าคุณในฐานะถ้าคุณเป็นผู้เป็นผู้นำหรือว่าเป็นเจ้าของกิจการนะครับอันนี้พูดถึงเจ้าของกิจการก่อนนะถ้าคุณสามารถที่จะเอามาอยู่ตรงกลางได้นะครับอำนาจกับอิทธิพลตรงกลางคือบารมีนะครับผมบารมีเกิดนะครับผมก็จะมีความน่าเกรงขามนะครับถ้าคุณแข็งเกินไปนะครับก็จะทำให้อาจจะทำให้ลูกน้องเนี่ย ไม่อยากอยู่กับคุณพูดง่ายๆนะครับแต่ถ้าคุณอ่อนเกินไปลูกน้องก็อาจจะได้ใจนะครับผมแล้วก็คิดไม่ดีกับคุณได้เช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณต้องมีคือแข็งแกร่งนะครับแต่ไม่แข็งก้าวนะครับพูดง่ายๆเลยนะครับจับมารวมตรงกลางนะครับผมอ่อนโยนแต่ไม่อ่อนแอนะครับผมก็จะทำให้คุณมีการปกครองได้ดีมากขึ้นนะครับขณะเดียวกันนะครับผมถ้าคุณเป็น พนักงานนะครับผมแล้วคุณอยากจะก้าวหน้านะครับผมคุณจะไปแสดงท่าทีแบบโอ้โหมั่นใจตัวเองมากจนเกินเหตุใครเขาก็ไม่รักคุณจะอ่อนแอเกินไปนะครับเขาก็กดหัวคุณนะครับเพราะฉะนั้นนะครับสิ่งที่คุณต้องทำนะครับก็คือรวมเข้ามาอยู่ตรงกลางให้ได้นะครับผมอำนาจบารมีเนี่ยไม่ได้จะเป็นเฉพาะคนใหญ่คนโตนะครับตัวของคุณเน้นนั่นเองแล้วครับผมจิตใจของคุณเองถ้าคุณสามารถที่จะอยู่ตรงกลางได้นะครับคุณก็จะเอาชนะนะครับเอาชนะด้านมืดนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านมืดเกี่ยวกับอะไรก็ตามนะครับเกี่ยวกับพวกการผิดศีลอะไรก็ตามนะครับที่จะเข้ามาหาคุณถ้าคุณใช้นะครับใช้บารมีนะครับพอบารมีเกิดมันมีความน่าเกรงขามนะอ่ะทั้งทั้งผู้ใหญ่ทั้งผู้น้อยนะครับสามารถยึดหลักแนวทางตรงนี้ไปดำเนินชีวิตได้เลยนะครับสำหรับชาวราศีกันย์นะครับมาพอดีนะครับก็เลยพูดเรื่องนี้หน่อยนะครับแล้วเข้าสู่ในช่วงกลางเดือนนะโอ้โหพลังแห่งความมุมานะอุตสาหะดีมากๆเลยนะครับคุณจะมีความตั้งอกตั้งใจมีวินัยในตัวเองมากขึ้นนะครับไม่รู้ว่าพอได้ฟังคลิปของหมอตุลหรือเปล่านะครับแต่คุณก็จะมีความกระตือรือร้นด้วยโอ้พลังงานค่อนข้างจะดีถึงดีมากๆเลยนะครับผมในช่วงต้นเดือนเนี่ยคุณมีความเด็ดขาดนะคุณมีพระเดชแต่พอในช่วงกลางเดือนคุณมีความตั้งใจนะแล้วก็มีความกระตือรือร้นนะครับผมในบางคนอาจจะได้ติดต่อนะครับผมติดต่อกับธุรกิจในแดนไกลก็เป็นไปได้นะครับอาจจะมีการเดินทางนะครับเพื่อทำให้การงานของคุณไหลลื่นมากขึ้นนะครับแล้วก็เป็นความแบบภาคเพียรของคุณมากๆนะครับผมภาคเพียรแบบว่าทำไม่หยุดนะครับมีวินัยในตัวเองสูงมากนะไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็ตามนะครับโอ้พลังงานค่อนข้างจะมาดีเลยนะสำหรับชาวราศีกันย์ในเดือนกรกฎาคมนี้แถมยังนะครับดีต่อเนื่องไปซะด้วยนะครับผมไปจนถึงปลายเดือนเลยนะครับปลายเดือนคุณจะมีพลังแห่งความยิ่งใหญ่ที่ส่งมาจากโลกนะครับพลังอันนี้จะเป็นพลังตัวแทนอย่างที่ผมบอกนะครับว่าพลังของเราเนี่ย มันจะมีพระเดชกับพระคุณนะครับพลังของ The World เนี่ยเป็นพลังงานแห่งพระคุณเลยนะครับก็คือจะเป็นเนี่ยนะครับรูปจะเป็นรูปของเพศแม่นะครับเป็นรูปผู้หญิงนะครับก็คือเป็นพลังงานที่ส่งมาจากโลกจะทำให้คุณรู้สึกถึงความอ่อนโยนรู้สึกถึงการมองโลกในแง่ดีรักโลกรักสัตว์รักสิ่งแวดล้อมอะไรบางคนเนี่ยมีเกณฑ์สูงเลยนะที่อาจจะได้ติดต่อธุรกิจในแดนไกลก็เป็นไปได้เพราะว่ามีทั้ง Knight of Wands แล้วก็มีทั้งตัว The World ขึ้นมาด้วยนะครับ The World เนี่ยคุณจะสามารถที่จะเจรจาโหอิทธิพลคุณมาแรงมากนะครับโน้มน้าวโอ้ความอ่อนโยนความดูแลปกป้องความอะไรทุกอย่างนะครับผมที่เป็น ตัวตัวของฮอร์โมนอีสโตรเจนนั่นเองนะครับผมขอให้ความรู้ทางวิทยาศาสตร์นิดนึงแล้วกันนะครับผมตัวแทนของเพศแม่ก็คือฮอร์โมนอีสโตรเจนนั่นเองนะครับฮอร์โมนของเพศชายก็คือเทสโทสเตอโรนถ้าคุณจับสองอันนี้มา balance กันได้โอ้โหชีวิตคุณจะรุ่งเรืองมากๆอ่ะพลังงานของคุณจะเป็นพลังงานด้านนี้นะครับแล้วก็เป็นพลังงานแห่งการประสบความสำเร็จนะครับผู้หลักผู้ใหญ่นะครับผมให้การผลักดันคุณเป็นอย่างดีซะด้วยนะครับไม่ว่าคุณจะทำงานประจำหรือทำธุรกิจส่วนตัวแถมยังมี balance ซะด้วยนะครับอ่าเห็นไหมผมถึงได้บอกสิ่งที่ดีที่สุดนะครับสำหรับอ่าคนเรานะครับก็คือการเดินทางสายกลางนะครับการ balance นะครับการทำ balance นะครับผมก็จะทำให้คุณปรับสมดุลได้ดีโอ้แต่ก็มีเกณฑ์นะที่คุณอาจจะได้ย้ายที่อยู่อาศัยหรือว่าอาจจะได้เดินทางไปต่างจังหวัดไปต่างประเทศอะไรอย่างนี้นะครับเพราะไพ่ของคุณพลังงานเนี่ยมาแรงมากเลยนะทั้ง Temperance ทั้ง The World แล้วก็ทั้ง Knight of Wands เลยนะครับแต่อย่างไรก็ตามสิ่งที่ชาวราศีกันย์ต้องระวังไว้อย่างเดียวเลยนะครับก็คือพลังงานของความขาดแคลนห้าเหรียญนะครับเป็นพลังงานด้านมืดที่เข้ามาหาคุณในช่วงปลายเดือนนะครับก็คือคุณจะมีความรู้สึกเหมือนกับว่าเหมือนกับว่าค่อนข้างจะเหนื่อยอ่ะเพราะฉะนั้นไปไปพักผ่อนบ้างก็ดีเหมือนกันนะครับบางจังหวะก็ท้อแต่แค่เป็นเล็กๆนะส่วนมากพลังงานของคุณเนี่ยบวกหมดเลยเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นนะครับผมคุณอาจจะท้อนะเพราะว่าในช่วงต้นเดือนเนี่ยคุณน่าจะเจออะไรที่แบบว่าแย่ๆมานะครับมันก็เลยมีลักษณะของการที่คิดระแวงนะครับจิตตกนะครับฟุ้งซ่านนะครับเพราะฉะนั้นนะครับอย่าให้พลังงานด้านนี้มาเกาะกินจิตใจคุณนะครับพยายามนะครับผมมองโลกในแง่ดีนะครับพลังบวกคุณเยอะกว่าแน่นอนนะครับอย่าให้พลังงานด้านมืดแค่หนึ่งเดียวนะครับมาเกาะกินหรือว่าทำลายคุณได้เด็ดขาดเลยนะครับสำหรับชาวราศีกันย์เพราะว่าดวงคุณจะรุ่งถึงรุ่งมากๆเลยนะครับในเดือนกรกฎาคมนี้อยู่ที่ตัวคุณด้วยส่วนหนึ่งนะครับถ้าคุณสามารถที่จะเปลี่ยนพลังงานทุกอย่างที่เป็นพลังงานลบให้กลายเป็นพลังงานบวกได้ชีวิตของคุณจะรุ่งเรืองมากๆแน่นอนนะครับสำหรับชาวราศีกันย์นะครับ เอาต่อไปนะครับผมมาดูดวงการเงินของชาวราศีกันย์กันบ้างดีกว่านะครับว่าดวงการเงินคุณจะเป็นยังไงการงานผมจัดว่ารุ่งถึงรุ่งมากๆเลยนะคุณมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จแบบเป็น The World เลยนะครับมาดูการเงินกันบ้างดีกว่านะครับว่าจะเป็นยังไงสำหรับชาวราศีกันย์นะครับอขอดวงการเงินนะครับ ของชาว ราศีกันย์ด้วยนะครับ ขอดวงการเงินนะครับของชาว ราศีกันย์ด้วยนะครับ ขอดวงการเงินนะครับสำหรับดวงการเงินของชาวราศีกันย์การงานคุณเด่นมากเลยนะครับการงานของคุณเนี่ยมีการประสบความสำเร็จนะครับตั้งแต่ต้นเดือนเลยนะแต่การเงินเออไม่ใช่ครับการงานของคุณก็แย่นี่หว่าเออใช่ล้อกันนะครับอันนี้ถือว่าแมทกันนะครับเพราะว่าการงานของคุณเนี่ยมันมีเกณฑ์ของการที่โดนอะไรบางอย่างโดนด้านมืดเข้าครอบงำนะไม่ว่าจะมาจากลูกน้องหรือว่าคู่แข่งหรือว่าเพื่อนร่วมงานหรืออะไรก็ตามอาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานอิจฉาริษยาก็เป็นไปได้นะครับทำให้การเงินของคุณเนี่ยก็กระทบเหมือนกันนะครับมีภาวะของการที่เครียดนะครับผมแล้วก็คิดถึงโหยหา แต่สิ่งเก่าๆนะครับพลังงานของการยึดติดนะครับพลังงานของการที่เอาอาอดีตเนี่ยมันอาจจะเคยดีกว่านี้นึกออกไหมครับเศรษฐกิจอาจจะดีกว่านี้คุณเคยมีรายได้มากกว่านี้นะครับแต่คุณไม่มองนะว่ามันก็ไม่ได้แย่ขั้นนั้นนะครับผมมันก็ยังสามารถที่จะต่อยอดไปได้เรื่อยๆอยู่นะครับแต่ว่ามันก็มีความเครียดนะครับผมที่เกาะกินนะครับคุณมีความไม่มั่นใจในตัวเองในเรื่องของการเงินมากพอสมควรและบางทีเนี่ยความเครียดที่เกาะกินนะครับผมอาจจะทำให้คุณแย่กว่าเดิมก็เป็นไปได้นะครับเพราะฉะนั้นต้องระวังจุดนี้ให้ดีเช่นเดียวกันนะครับอย่าให้ความความคิดของคุณเองเป็นศัตรูกับคุณนะครับบางบางทีนะครับผมทั้งโลกเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้มั่นใจในตัวคุณนะครับถ้าคุณไม่มั่นใจในตัวเองอีกจบกันเลยนะครับผมทีนี้ไม่มีใครที่จะเชื่อมั่นหรือว่ามั่นใจในตัวคุณอีกแล้วนะครับเพราะฉะนั้นนะครับอย่าให้นะครับผมความความคิดมากวิตกกังวลนะครับมาทำให้คุณเนี่ยใช้จ่ายเงินแบบโอ้สุรุ่ยสุร่ายไม่ระมัดระวังนะครับไม่ว่าคุณจะทำงานประจำหรือทำธุรกิจส่วนตัวก็ตามอาจจะมีพลังงานด้านมืดนะครับเข้ามาหาคุณจู่โจมคุณในช่วงต้นเดือนเลยนะครับอย่างไรก็ตามนะครับโอ้โหผ่านต้นเดือนไปเนี่ยท่าทางดวงจะเปิดมากๆเลยนะครับทั้งการงานและการเงินนะครับเพราะฉะนั้นถ้าผ่านต้นเดือนไปปุ๊บโอ้โหรับทรัพย์เลยนะครับผมเงินคุณไม่ขาดมือเลยนะครับผมแล้วก็มีเกณฑ์ที่เงินจะไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับแต่น่าจะไหลมาจากการงานนะอาจจะไม่ได้บอกว่าเป็นแบบโชคทรัพย์โลลาภลอยอะไรอย่างนั้นนะครับเพราะว่ามีไพ่ของตัวสี่ไม้เท้าขึ้นมาเนี่ยแปลว่าคุณจะประสบความสำเร็จกับการงานแล้วก็ทำให้งานของคุณเนี่ยทำเงินได้อย่างมากเลยนะโอ้โหผ่านต้นเดือนกรกฎาคมไปเลยเตรียมรับทรัพย์นะครับเตรียมจับเงินแบบว่ามาตลอดมาต่อเนื่องมาไม่ขาดมือนะครับแล้วก็โอ้โหต่อเนื่องเช่นเดียวกันกับการงานเลยนะครับผมพลังการเงินของคุณเนี่ยแทบจะไม่มีพลังงานลบเลยนะพอผ่านต้นเดือนไปนะครับผมค่อนข้างที่จะมีความสำเร็จมาอย่างต่อเนื่องมีเงินไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่องและก็ยืนยาวซะด้วยนะครับมีให้เฮอร์มิตไพ่แห่งการที่บอกโอ้โหไปนานๆกินนานๆนะเพราะฉะนั้นสำหรับชาวราศีกันนะครับผมในเดือนกรกฎาคมเนี่ยคุณไม่ได้มีเกณฑ์แบบว่าได้เงินก้อนโตแบบโอ้โหรับทรัพย์อยู่ดีๆก็ได้เงินอย่างนั้นไม่มีนะครับแต่จะเป็นเงินที่ไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่องทำอะไรก็ประสบความสำเร็จในเรื่องการเงินนะครับถ้าคุณมีเกณฑ์อยากจะไปทำอะไรใหม่ๆนะไม่ว่าคุณจะทำงานประจำหรือทำธุรกิจส่วนตัวก็ตามทำธุรกิจส่วนตัวอยากไปเปิดช่องทางใหม่ๆทำเดือนนี้เลยนะครับมีโอกาสจะรุ่งและก็ยั่งยืนสูงด้วยนะครับถ้าคุณทำงานประจำหาทางต่อยอดไปลงทุนก็จะดีไม่ใช่น้อยนะครับเพราะดวงคุณกำลังเปิดมากๆนะครับผมถ้าคุณอย่างที่บอกนะว่าบางคนดวงเปิดจริงนะครับแต่ว่าคุณไม่ได้ทำอะไรเลยอันนั้นดวงก็ผ่านมาแล้วก็ผ่านไปนะครับเพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากจะให้นะครับผมชีวิตคุณไปตามดวงที่ดีได้คุณก็ต้องทำตัวเองด้วยส่วนหนึ่งนะครับทำให้อ่าทำให้ดวงที่ดีเนี่ยส่งมาแล้วก็ลงมาสู่ในตัวคุณได้นะครับแล้วก็จะทำให้คุณเนี่ยประสบความสำเร็จทางการเงินแล้วก็มีความมั่นคงมีโอ้โหอะไรทุกอย่างจะไหลเข้ามาหาคุณอย่างแน่นอนนะครับสำหรับชาวราศีกันย์นะครับ การงานก็ดีนะครับผมการเงินก็เด่นนะครับผมมาดูความรักกันบ้างดีกว่านะครับว่าชาวราศีกันย์จะเป็นยังไงในเดือนกรกฎาคมนี้นะครับเอาคนมีคู่ก่อนเลยนะครับอ่ะขอดวงความรักนะครับ ของ คนมีคู่นะครับ ที่เกิดในราศีกันย์ด้วยนะครับ ขอดวงความรักนะครับ ของคนมีคู่นะครับ โอ้สำหรับดวงความรักคนมีคู่นะการงานคุณดีการเงินคุณเด่นนะแต่ความรักค่อนข้างจะมีปัญหาเลยนะครับผมเข้ามาสู่ในช่วงต้นเดือนเนี่ยมีภาวะของการที่มีปากเสียงกันค่อนข้างจะรุนแรงเลยนะครับแล้วก็มีความแบบว่าไม่แน่นอนเกิดขึ้นนะครับในบางคนเนี่ยอาจจะถึงขั้นที่แบบว่าสูญเสียกันไปเลยก็เป็นไปได้หรือไม่ก็นะครับผมอาจจะอาจจะเป็นลักษณะที่คนใดคนหนึ่งนะครับจมอยู่กับอดีตจมอยู่กับความสูญเสียมากจนเกินเหตุนะครับแล้วก็อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยหรือว่าอาจจะเป็นทั้งทั้งอยู่ในตัวคุณหรือตัวเขาเลยก็ได้นะครับค่อนข้างที่จะเสน่ห์ดึงดูดเพศตรงข้ามแรงซะเหลือเกินนะครับผมเป็นตัว King of Cup นะครับค่อนข้างที่จะเป็นแบบว่าโอ้โหใครเห็นใครก็ชอบใครเห็นใครก็รักแล้วก็อาจจะเป็นสาเหตุให้ทะเลาะกันโอ้โหใหญ่โตเลยก็เป็นไปได้อาจจะมีเกณฑ์ของการที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยชอบไปโหยหาอดีตนะครับผมชอบไปโหยหาเรื่องของการสูญเสียนะอาจจะเพิ่งเลิกกับแฟนมาก็เป็นไปได้นะครับเพราะว่ามีไพ่เดทเนี่ยอาจจะเพิ่งจะสูญเสียมาแล้วก็มัวแต่ไปพูดถึงสิ่งนี้นะครับแล้วก็อีกฝ่ายหนึ่งหรือว่าอาจจะเป็นทั้งคู่เลยก็ได้นะครับอาจจะเสน่ห์แรงเกินไปนะครับทำให้นะครับผมเกิดการปะทะกันรุนแรงเหมือนกันนะมีพลังไพ่แห่งความพลังของความสูญเสียของการเปลี่ยนแปลงนะครับเข้ามาหาคุณแล้วก็พลังของเสน่ห์ดึงดูดเพศตรงข้ามนะครับเข้ามาหาคุณเลยนะครับเสน่ห์แบบผู้ใหญ่นะครับผมเป็น King of Cup นี่โอ้โหค่อนข้างที่จะใครเห็นใครก็รักใครเห็นใครก็หลงนะครับทำให้อาจจะเกิดความรู้สึกไม่ค่อยจะดีขึ้นมานะครับเป็นพลังงานที่ไม่ค่อยจะดีเลยนะเพราะฉะนั้นนะครับผมสิ่งที่ชาวราศีกันย์พึงกระทำนะครับอย่าไปคิดเยอะนะครับอย่าไปกังวลกับเรื่องอนาคตมากจนเกินเหตุอย่าหวังความสมบูรณ์แบบนะอ่าไม่ว่าจะเป็นฝั่งคุณหรือฝั่งเขาก็ตามนะครับถ้าเป็นฝั่งคุณคุณจัดการง่ายนะครับคุณก็แค่อย่าไปมองอนาคตว่าเขาจะต้องแบบดีอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นนะครับให้อยู่กับปัจจุบันนะครับเลิกตัดสินคนอื่นนะครับเลิกคิดไปเองนะครับสงสัยอะไรก็แค่ถามคุณอาจจะไปเจอคู่รักที่อาจจะดูเสน่ห์รุนแรงก็เป็นไปได้ทำให้คุณคิดมากนะครับพอคิดมากกลายเป็นทะเลาะกันโอ้ใหญ่โตรุนแรงเพราะฉะนั้นนะครับผมสงสัยก็ถามเลยนะครับข้องใจอะไรก็ถามแต่อย่าไปถามเชิงปะทะนะครับถามแบบอ้อมๆสักนิดนึงนะครับผมเพราะถ้าไปถามตรงๆเนี่ยบางทีคนฟังเขาอาจจะนึกว่าไปจับผิดหรือไปอะไรนะครับอาจจะถามได้อ้อมๆนะครับอ้อมโลกไปก่อนลองดูว่าท่าทีเขาเป็นยังไงนะครับเพราะว่าเกณฑ์ความรักของคุณยังอยู่ในทิศทางที่ดีนะครับอ่ะยังมีเดอะซันซึ่งกันและกันอยู่นะครับลดปรับจูนตรงนี้ลงได้นะครับลดการคิดไปเอง ลดการตัดสินซึ่งกันและกันลงนะครับก็จะทำให้นะครับผมความรักของคุณไปในทิศทางที่บวกได้มากขึ้นโอ้ The Sun The Sun นี่เป็นตัวแทนของพลังแห่งความความสำเร็จพลังผู้นำหรือพลังนี่ครับผมเห็นไหมเป็นเด็กผู้ชายนะครับจะต่างกับ The World นะครับ The Sun เป็นพลังของอ่าดวงอาทิตย์นะครับจะเป็นพลังงานแห่งผู้นำนะครับผมเป็นพลังงานแห่งเพศชายนะครับผมเพราะฉะนั้นนะครับผมช่วงนี้คุณจะมีลักษณะของการที่รุ่งโรจน์นะครับผมอ่าพอมาคู่กับอันนี้ก็คือว่าพยายามนะครับผมใช้เหตุใช้ผลนะครับใช้อย่าใช้อารมณ์นะครับอย่าใช้เรื่องของการคิดไปเองนะครับผมแล้วก็จะทำให้อ่าความรักของคุณเนี่ยรุ่งโรจน์โชติช่วงไปเหมือนพระอาทิตย์อย่างแน่นอนนะครับผมแล้วก็ ในช่วงปลายเดือนนะสำหรับคนมีคู่พลังงานของคุณนี่กึ่งๆทั้งนั้นเลยนะครับผมจะจะไม่ได้บอกว่าดีทั้งสองใบหรือว่าแย่ทั้งสองใบนะครับผมอันนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับมันเป็นพลังแต่อันนี้จะค่อนข้างดีหน่อยนะครับเพราะว่ามีลบจริงๆเนี่ยแค่ใบเดียวนะครับผม อันนี้จะเป็นพลังงานแห่งการที่คุณเหมือนกับปล่อยวางซึ่งกันและกันมากขึ้นนะครับผมในช่วงปลายเดือนนะในในในภาวะของการที่ฝังใจกับอดีตหรือว่าคิดไปเองหรืออะไรต่างๆจะเริ่มมีทิศทางที่ดีขึ้นปล่อยกันได้มากขึ้นนะครับจะเป็นพลังงานของ The Fool นะพลังแห่งการเริ่มต้นนะครับพลังของชีวิตใหม่แต่ก็ตีความอีกอย่างหนึ่งว่าอาจจะโสดก็เป็นไปได้นะถ้าใครที่แบบฉันไม่ทนและกับพฤติกรรมของคุณกับของเธอนะครับฉันก็มีโอกาสที่จะไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ได้เช่นเดียวกันนะตีความได้สองอย่างนะครับถ้าไม่ทะเลาะกันรุนแรงจนถึงขั้นแบบว่าทางใครทางมันไปเลยแล้วก็ต่างคนต่างไปมีชีวิตใหม่นะครับคุณก็จะปรับจูนกันได้อ่าตีความได้สองอย่างนะครับแล้วก็จะมาดูแลกันได้ดีมากขึ้นนะครับแต่อย่างที่บอกนะสิ่งที่คุณจะต้องลดลดลงนิดนึงก็คือความแบบว่าเอาแต่ใจนะครับความที่ไปกดดันความพระเดชนั่นแหละครับผมถ้าเป็นเรื่องการงานก็คือพระเดชถ้าเป็นเรื่องของความรักก็อาจจะแข็งมากจนเกินไปหน่อยนะครับเป็น Queen of เป็น Queen of Swords นะครับอ่ะมันดีนะไม่ใช่ไม่ดีนะครับการที่เราแข็งบ้างมีพระเดชบ้างก็จะทำให้เราควบคุมอะไรได้แต่ถ้ามีมากเกินไปก็นี่ครับผมเตรียมตัวเลยนะครับผม พลังงานแห่งการลาจากมาเช่นกันนะครับในช่วงปลายเดือนนะครับอ่าเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญนะครับก็เหมือนกันนะครับเหมือนการงานการเงินนะครับพยายามปรับจูนแล้วก็เดินทางสายกลางอย่าแข็งมากเกินไปอย่าอ่อนมากเกินไปนะครับแต่ถ้าว่าคุณคิดว่าไม่ไหวแล้วนะครับทำยังไงเพราะว่าเรื่องความสัมพันธ์มันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนนะครับเราทำฝ่ายเดียวไม่ได้นะครับคนรักของเราก็จำเป็นต้องทำด้วยนะครับถ้าคุณคิดว่ามันไม่ไหวแล้วบางทีการอ่าการหยุดการจบก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับผมหยุดบางทีหยุดเพื่อพักนะครับหยุดเพื่อพักไม่ได้หยุดเพื่อแพ้นะครับผมเพราะฉะนั้นนะครับผมคุณไตร่ตรองดูให้ดีนะครับว่าความสัมพันธ์ในครั้งนี้มันโอเคกับคุณไหมมันการดูแลซึ่งกันและกันดีไหมหรือมันแข็งเกินไปหรือว่ามันดูแล้วไม่มีอนาคตเลยอย่างนั้นคุณอาจจำเป็นต้องไปเริ่มต้นชีวิตใหม่นะครับหรือถ้าหากว่าดูแนวโน้มแล้วเอ้ยดีเหมือนกันนะมีแนวโน้มที่คู่รักของคุณหรือหรือคุณนะครับจะสามารถหาจุดตรงกลางเจอได้คุณก็มีพลังของการเริ่มต้นใหม่ซึ่งกันและกันด้วยเช่นเดียวกันนะครับสำหรับคนมีคู่นะครับสำหรับชาวราศีกันย์นะครั บ อ่าเรื่องของความรักนะครับถ้าคุณอ่าทำอยู่ฝ่ายเดียวคุณก็ไม่ประสบความสำเร็จในความรักแน่นอนนะครับคุณก็ต้องใช้ความเป็นตัวคุณนะครับดึงให้เขามาอยู่ตรงกลางให้ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับเรื่องความสัมพันธ์เป็นเรื่องละเอียดอ่อนเพราะว่าไม่ได้ขึ้นอยู่กับคุณเพียงฝ่ายเดียวนะครับคุณทำคุณให้ดีที่สุดก็พอนะครับส่วนเขาเป็นยังไงคุณมาพิจารณาอีกทีนะครับสำหรับชาวราศีกันย์นะครับเอาต่อไปนะครับผมมาดูดวงความรักของคนมีคู่กันบ้างดีกว่านะครับว่าไอ้ของคนโสดกันบ้างดีกว่านะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับในเดือนกรกฎาคมนี้จะมีใครเข้ามาไหมนะครับสำหรับชาวราศีกันย์นะครับขอดวงความรักนะครับ ของ คนโสดนะครับที่เกิดในราศีกันย์ด้วยนะครับ ขอดวงความรักชาวโสดนะครับ ที่เกิดในราศีกันย์ด้วยนะครับผม ขอดวงความรักนะครับของชาวโสดนะครับชาวโสดโอ้โหคุณนี่นิ่งพอสมควรเลยนะคุณเป็นคนที่ปล่อยวางกับเรื่องความรักเก่งนะมีเกณฑ์จะมีใครเข้ามาไหมมันกึ่งๆนะครับถ้าเข้ามาเนี่ยอาจจะเป็นลักษณะที่คุยกันแบบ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 เรื่องงานเรื่องการเรื่องพี่เรื่องน้องซะมากกว่านะครับแต่จะมีใครเข้ามาไหมมีนะครับ มีคนที่นะครับ เป็นผู้ใหญ่นะดูลุกเป็นผู้ใหญ่มากๆไม่ว่าเขาจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็ตามนะครับในบางคนอาจจะเจอแล้วหรือในบางคนอาจจะยังไม่เจอแต่จะได้เจอในช่วงต้นเดือนเลยนะครับผมโดยคนคนนี้อาจจะไม่ได้มาถึงแล้วก็มาคบเป็นฟงเป็นแฟนหรืออะไรเลยนะครับจะเป็นลักษณะที่มามาทำให้คุณ ตังหงิดตังหงิดในใจนะครับเพราะว่ามันมีไพ่ของตัวสี่ดาบเนี่ยมันยัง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 ไม่ได้พูดปาร์ตว่างั้นเถอะมันยังเป็นลักษณะของการที่ดูดูท่าทีกันอยู่นะครับว่าเขาจะเอายังไงนะถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยเขาก็ไม่ได้มาชัดเจนกับคุณนะครับแต่จะเป็นคนที่ฐานะทางสังคมดีซะด้วยนะครับอาจะเป็นผู้ใหญ่มีเงินมีทองก็เป็นไปได้หรือถ้าเป็นถ้าคุณเป็นผู้ชายนะครับผมคุณก็จะเจอคนที่แบบโอ้ยถูกใจนะครับถูกใจมากๆคนคนนี้นะครับอยากที่จะเปย์ให้เขาเลยนะครับหรืออาจจะเป็นคนที่ลุกดูเป็นผู้ใหญ่ก็เป็นไปได้นะครับที่จะเข้ามาแต่จะมีพลังงานด้านนี้เข้ามาหาคุณนะครับในช่วงต้นเดือนนะสำหรับชาวโสดก็คือมีพลังงานแห่งความนิ่งก่อนนะครับดูท่าทีกันก่อนตัวสี่ดาบนะครับแล้วก็จะมีพลังงานของตัว King of Pentacles นะครับพลังงานแห่งการดูแลเอาใจใส่นะครับแล้วก็พลังงานของการมีทรัพย์นะครับความมั่งคั่งนะครับผมเข้ามาหาคุณในช่วงต้นเดือนนะครับแล้วก็พอเข้าสู่ในช่วงกลางเดือนโอ้โห มันจะเป็นอะไรที่ขัดแย้งกันมากๆเลยนะครับจะเป็นพลังงานของความมั่นอกมั่นใจพลังงานของความยึดติดความ หลงตัวเองนะครับความรู้สึกแบบว่าเอาตัวเองเป็นใหญ่นะครับพลังงานของแฮงแมนนะครับแต่ก็สามารถที่จะอดทนได้ด้วยเช่นกันนะครับแล้วก็พลังงานของความอ่อนโยนโอ้วันนี้ขั้วตรงข้ามกันเลยนะครับพลังงานของความรู้สึกโหยหาความอ่อนโยนอาจจะเกิดขึ้นกับตัวคุณก็ได้นะครับใจหนึ่งก็แข็งนะครับใจบางวันก็ใจอ่อนนะครับผมคนคนนี้นี่จะทำให้คุณรู้สึกหวั่นไหววูบวาบเลยนะครับผมบางวันนี่ก็รู้สึกแบบ ยังไงนะอาจจะเป็นคนที่นิสัยแปลกๆก็เป็นไปได้นะครับที่จะเข้ามาหาคุณนะครับเป็นคนที่ขวางโลกนะครับเป็นคนที่มีโลกส่วนตัวแล้วก็ไม่เหมือนชาวบ้านนะครับแล้วก็จะทำให้คุณแบบว่าบางวันก็รู้สึกดีบางวันก็รู้สึกแย่นะครับเข้ามาหาคุณเลยนะอารมณ์คุณจะสวิงเลยนะครับในช่วงกลางเดือนเลยนะครับพลังของคุณนะครับจะไปเปิดนะครับโอ้โหอีกแล้วนะครับผมสำหรับชาวราศีกันย์เนี่ยปลายเดือนเนี่ยคุณมีสิ่งดีๆเข้ามาหาแน่นอนนะครับทั้งการงานการเงินและความรักนะครับผมความรักก็เช่นกันนะครับสำหรับชาวโสดนะคุณมีเกณฑ์นะครับผมจะได้พัฒนาความสัมพันธ์นะครับกับคนคนนี้นะครับคนที่ถูกใจคุณคนที่มาทำให้คุณหวั่นไหวนะครับผมมีเกณฑ์ของการที่ได้เริ่มต้นนะครับแต่นะครับผมมีเก้าเหรียญนะครับแปลว่านะครับอาจจะยังไม่ถึงขั้นคบเป็นฟงเป็นแฟนยังมีเรื่องที่ต้องแก้นะครับแน่นอนนะครับเรื่องที่ต้องแก้หลักของชาวราศีกันย์ก็คือชอบคิดไปเองชอบคาดหวังสูงนะครับชอบเป็น perfectionist นะครับเป็นตัวเจ็ดถ้วยมาอีกแล้วนะครับถ้าคุณลดตรงนี้ลงได้นะครับอย่าไปคาดหวังว่าคนที่เข้ามาเนี่ยเขาจะต้องดีทุกอย่างจะต้อง perfect มันเป็นไปไม่ได้นะครับถ้าคุณหวังกับสิ่งนั้นเนี่ยบางทีอาจจะไม่มีวันไปถึง สิ่งที่คุณหวังเลยก็เป็นไปได้นะครับสำหรับชาวราศีกันย์นะครับแต่จะมีพลังงานของการพยายามนะครับไม่ว่าจะเป็นฝั่งคุณพยายามฝั่งเขาพยายามแต่ถ้าเป็นฝั่งเขานะที่เขาอาจจะคาดหวังความสมบูรณ์แบบหรือว่าอาจจะเป็นคนที่ชอบคิดอะไรไปเองอันนี้คุณก็ไปแก้เขาไม่ได้เพราะอย่างที่บอกความสัมพันธ์เนี่ยมันเป็นเรื่องของคนสองคนนะครับคุณทำของคุณให้เต็มที่ที่สุดก็พอถ้าดูแล้วไม่มีแนวโน้มหรือไม่มีอะไรคุณก็จำเป็นจะต้องตัดใจเช่นเดียวกันนะเพราะฉะนั้นพลังงานที่เข้ามาถือว่าเป็นพลังงานด้านดีนะครับผมสามใบนะแต่อย่าลืมนะครับเก้าอย่างที่เคยบอกไว้หลายๆคลิปนะครับเก้าไม่ใช่สิบนะครับยังมีเรื่องอะไรบางอย่างที่จะต้องจูนกันให้แมทมากกว่านี้เช่นเดียวกันนะครับสำหรับชาวโสดอาจจะมีความรักดีๆคนที่ถูกใจเข้ามาหาคุณอย่างแน่นอนนะครับสำหรับชาวโสดที่เกิดในราศีกันย์นะครับ และสำหรับในคลิปนี้นะครับผมก็จบคำทำนายของช่อง Tarot with Tul เพียงเท่านี้นะครับเป็นยังไงบ้างก็คอมเมนต์บอกกล่าวกันได้นะครับแม่นไม่แม่นยังไงก็คอมเมนต์บอกกล่าวกันได้นะครับแล้วก็สำหรับท่านใดที่ยังไม่ได้ชมคลิปเก่าๆของหมอตุลนะครับสามารถกดเข้าไปได้เลยนะครับผมในช่องอ่า playlist นะครับผมหมอตุลได้รวบรวมการทำนายดวงราศีนะครับดวงความรักตามวันเกิดแล้วก็ดวงครึ่งปีหลังเอาไว้นะครับผมแล้วก็ สำหรับท่านใดที่อยากจะดูดวงส่วนตัวกับหมอตุลนะครับผมก็สามารถ add ไลน์นะครับหรือว่าจะติดต่อมาทางช่องทาง เฟซบุ๊ก ส่วนตัวของผมก็ได้นะครับผมลงลิงก์เอาไว้ให้ในคำอธิบายใต้คลิปนะครับโดยในช่องทาง เฟซบุ๊ก เดี๋ยวจะมีการไลฟ์สดดูดวงฟรีให้ด้วยนะครับไปกดติดตามรอกันไว้ได้เลยนะครับผมแล้วก็สำหรับในคลิปนี้นะครับถ้าใครที่ยังไม่ได้ติดตามช่อง Tarot with Tul ก็ฝากด้วยนะครับถ้าคลิปมันเป็นประโยชน์กับคนกับ ท่านที่เข้ามารับชมนะครับก็กดติดตามให้ด้วยนะครับผมจะมีคลิปทำนายดวงอย่างนี้ออกมาเป็นประจำทุกเดือนอย่างแน่นอนนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากๆนะครับที่เข้ามารับชมสวัสดีครับผม